ช่วงนี้ค่ะจะพาไปลุยกองละครกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะหนุ่มอ้ำอธิชาติค่ะ ได้มีโอกาสนั่งเสลี่ยงในละครเรื่องขุนศึกด้วยนะคะ จะตื่นเต้นขนาดไหนไปชมภาพกันเลยค่ะ
แจ้งเกิดเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงมาร่วม 10 ปีแล้วนะคะ แต่พระเอกปากแดงอ้ำอธิชาติก็ยังไม่เคยขึ้นเสลี่ยงเล่นละครซักทีค่ะ ล่าสุดก็ได้ประเดิมขึ้นเสลี่ยงในละครพีเรียดฟอร์มยักษ์เรื่องขุนศึก แถมยังได้ชกมวยฟันดาบตามแบบฉบับไทยแท้ๆทำให้หนุ่มอ้ำเริ่มหลงเสน่ห์ละครแนวนี้ขึ้นมาซะแล้วล่ะค่ะ
มันได้กับตัวผมเองด้วยตรงที่แบบคือเราก็ได้เรียนศิลปะ แม่ไม้มวยไทยต่างๆที่ มันเป็นสมบัติของชาติไทยเรามาเลยแล้วพอเราได้รู้ถึง ที่มาที่ไปแล้วเราได้มาอยู่ในละครซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยไงเรารู้สึกแบบ รู้สึกภูมิใจในความเป็นไทย
งานนี้ก็เลยอดสงสัยไม่ได้ค่ะ ว่าหนุ่มอ้ำจะมีโอกาสได้ปรึกษาหวานใจสาวนัทมีเรีย ที่เพิ่งเล่นละครเวทีแนวพีเรียดทวิภพ The Musical บ้างหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ได้ปรึกษาครับเพราะว่ามันคนละลายกันอันนี้มันเป็นแอคชั่นหมดเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วก็พีเรียดคนละสมัยด้วยอย่างเงี้ยครับ
เรื่องงานไม่ยอมปรึกษาแต่ถ้าเรื่องหัวใจสงสัยไม่พลาดคุยกันทุกรายละเอียดแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ